มาหลุดมาแล้วมารักมาหลุดครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับผม ช่องมารักมารุดนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่บ้านพี่โก้นะครับ แล้วก็มากินข้าวอยู่บ้านคุณย่า เนี่ยเนาะ เป็นคุณย่าของพี่โก้นะครับพี่โก้ธวัชชัยเขาเล่นอยู่ใกล้ๆเขาเล่นอยู่บ้านใดก็พี่แต้ว บ้านโคกรามบ้านโคกรามยกทีมงานเหมือนกับมันเรื่องศิลป์ทั้งพระเอกนางเอกมาหมดนะครับผมมาเยี่ยมบ้านพี่โก้นะครับในฐานะที่ฝนตกเขามากินข้าวทานนะครับนี่ได้แนวกินหลายเลย
Okay.
หลายอย่างหลายแนวครับไม่ว่าจะเป็น ลาบงัวขัวไก่ซอยจุตำมะฮุ่งต้มปลาแหนเป่ง ข้าวนอข้าวเหนียวโอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ ครับผมพ่อสิมาถามความรู้สึกพี่โกบ้างครับผมว่า ในการกลับบ้านครั้งเนี้ยมีความสุขบอเป็นจังไดแน่โดนๆเที่ยวได้กลับบ้านพี่น้องหมอลำงานหลายโดนๆเที่ยวได้กลับบ้านรู้สึกจังไดแน่นะครับไปถามความรู้สึกพี่โกกันครับไป
ไปสนุกกันต่อกับพระเอกหนุ่มจากเมืองโหดใหญ่ลูกหลานพ่อพระรานชัย
อันนี้เป็น บ้านที่ปู่กับย่าเลี้ยงมาแต่น้อยครับก็ดีใจอยู่อ้ายมันโดนๆเนี่ยมาเที่ยวหมอลำเนาะครับเนาะ
ได้มาเบิ่งห้อยปูห้อยยา
แม่นครับ
ห้อยปูแต่ว่ายายังอยู่
ย่ายังอยู่ครับ
Okay.
ถือว่ามาเยี่ยมผู้เฒ่าเพิ่น
ครับ
มันบ่ค่อยได้มาแม่อ้าย
เขาออกลำโดนแม่นบ่เขาออกลำ
ออกงานโดนแฮงครับเพราะว่าด้วยบารมีวงอีพอปฐมบันเทิงศิลป์วงอีแม่เฮา งานหลายแฮงครับมีลูกมีกินฮอดซุมื้อนี้นะครับเอาเงินมาให้ผู้เฒ่าแหน่เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับได้แวะมาบ้านมื้อนี้ก็ มีความสุขแฮง
ได้เลี้ยงเขาหมูพร้อม
ได้เลี้ยง
ได้เรียนใกล้บ้านแต่เลย
เขาหมู่พร้อมได้เลี้ยงอ้ายพร้อมเอิ้นหมู่เอิ้นพร้อมมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาล่ำไก่บ้านเฮือนสาน้ำซีบ่ให้ขาดดอกพี่น้องคันมันกินบ่อิ่มมันก็ลำบ่ม่วน
แมนอยู่ครับ
แม่นครับ
ได้ยังสู้หมูกินเนี่ย
โอ้มื้อนี้ก็บ่หลายปานใดครับมีอั่นขวแม่เป้ง
โอ้โห
แล้วก็ต้มไก่บ้าน ลาบงัวดิบลาบงัวสุกแล้วก็ซอยจุเนื้องัว
ซอยดิบซอยสุกมีเมด
นะครับ มีเบิดครับ
ตำบักหอกบักฮุงบักหอยข้าวเหนียวข้าวนอก
มีหมดมีฮอดผักครับกับข้าวเหนียวก็มีครับ
ข้าวน้ำซ้ำปลาเหล่ายาปลาปิ้ง
ก็
มีเมด
ของประกอบกันก็มีเนี่ยจักหน่อยอยู่ครับ <laughs>
มื้อนี้คิดว่าจะได้เหรียญมากกว่าว่า
ผมมาบ่ครับ <laughs>
เข้ากันเต็มที่ยุ่งเงี้ยนพระเอกโกไปเลย
กะบ่รู้ว่าสิฮอดน็อกแดง
บอกเป็นตะวันหนากินนักแท้
<laughs> โอ้ดีใจดีใจอายมากนะครับความฝันอยากเป็นหมอลำอยากเอาอายอยากเอาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันจังซี่ล่ะมันเป็นภาพที่ประทับใจ
ครับ มวนนี่ครับ
ม่วนม่วนม่วน
มวนมาคิงเสียบบ่
แซ่บ
เสียบแห้งบ่อีกนะ
แซ่บแต่มันค่าเขียวกินซีนกินไข่นี่แหละ
กินเรื่องอื่นจะบ่ค่าติ
เอาอีหลีแล้วจูเดี๋ยวเบาเล่นเด้อ
ต้องมีแนวรองตัวพี่
อย่าเพิ่งลองอย่าเพิ่งลอง
มันสิเลย
เมื่อนี้ก็ทั้งมวลทั้งดีใจแต่ว่ากะมาดูอยู่ดอกว่าทางนี้ก็เลย มาสร้างประวัติศาสตร์ที่นี่ดูแล้ว มากับน้องดีละ มาแต่ละเทียกับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอยู่ บ่แต่ว่าบ่ดีอย่างหนึงเด้
บ่มีเวลา
มาแต่ละเทียนี่ สิงสาราสัตว์ลมตายมาตามก็6 7 10เนี่ย
จังว่า มากินบุญหรือมากินหยังบุ ได้กินแต่งัวแต่หยังจะไปกินดีให้
ตั้งแต่กี้เขามาตั้งแต่เริ่มมาที่ช่วงโควิดมาล่ำบ่ได้จุ่มกันเนาะไก่เต็มอยู่ไก่ปุ่นแม่ยา
เข้ามาดูหลายไก่ตายเท่าละโตสองโต
ไก่ อีหลี
ขอบคุณพระเอกโกเด้
ขอบคุณเด้อครับแก้วครับ
อ
เออ
ไปเต็มน้ำเต็มทาเต็มเหมือนกับว่าไปนะมาอย่างทั้งพี่ก็ได้กินอิ่มกินเต็มนะครับไปทั้งคุณก็อิ่มเต็มอบอุ่นครับไปพอกันหลายๆเห็นว่ามาหลายกับ หมู่มาตุ่มๆกันก็มีความสุขอยู่น้ำกันได้เรียนน้ำกัน
แม่น
แม่นครับ
ใจจริงก็อยากส่วนหัวหน้ามากพุ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ยากเรื่องฝนตก
บางคนเพิ่นเข้าไปงานแล้วเพิ่นก็ออกมายาก
แม่น
คุณก็
อิดแต้วมานี่มานี่ บอกเพื่อนพระเอกโกให้ฟังแหน่ ไป
อะไรเนาะจ้า
ว่างหันนี่ว่างหันนี่อันว่าไป หา ยามาเป็นจั่งใดแหน่
โอ๊ย น่อแห่งว่าอยากบอกเป็นคนขี้อายขี้เขิน มื้อนี้ค่ะพี่น้องมากินข้าวบ้านย่า
เออ
อย่าบอก
บ่บอกไผบ่บอกไผบ่บอกไผ
อย่าบอกผู้ใดเด้อเพราะว่าทำทาเล่นคู่กันนี่ที่จริงกันเป็นแฟนกันล่ะ
เป็นแฟนกันเตะ ถามยาบ้างไหมไปพาไปถามยา เอาคุณย่า
ถามมาจากไหนอ้าย
คุณย่าคุณย่าเอาถามคุณย่าสิคุณย่ารู้สึกยังไงเนี่ย
คุณย่าสวัสดีค่ะ มื้อนี้อัน
เอาเชิญนั่งค่ะน้องแต้ว
โอ้ย
นานเห็นปะ
เห็นบ่ย่าก็ลูกพายอยากอายกัน
บ่อยากอายเด้อเนาะแม่เนาะ
บ่อยากอายติ
บ่ายจ้ะ
มื้อนี้มากินข้าวบ้านย่าก็อยากอันขอบคุณหลายๆนะคะแนวกินแซ่บแซ่บมื้อนี้
จ้าขอบคุณค่ะที่อร่อย
แม่ ไม่ลูกชายจะคนก่อน
มีคนเดียวจ้ะ
มีคนเดียวเลยเนาะ
นี่ลูกชายเดียว
ไส้เดียว
แสดงว่าแต้วจับฉลากถึงแล้วพี่น้อง
เที่ยวกันที่หลีก่อนมา
ก็เบิ่งกันไปก่อน
เอาฝากเนี่ยฝากโทร
จังใดกับฝากเนื้อฝากตัวได้แม่เด้อ
ค่ะค่ะพี่บูบูอันนี้คือพี่สะใภ้นะครับ
เออ
นี่เลยดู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 
บูบู หนู ฉันคือพี่สะใภ้เธอเด้อ <laughs> เบื้องหน้า
เออพอได้ว่าอยากได้เห็นว่า
อยากได้
อยากได้เยี่ยมครับ
จะได้กับขอบคุณสำหรับอาหารแนวกินมื้อนี้แต่ว่ากันเรื่องลูกชายนั่นกันหนูสิบ่เฮ็ดอิหยังเขาดอกแต่สิเบิ่งกันไปก่อนจะได้กับฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ได้ค่ะ
จ้า น้องแต้วน่ารักมากค่ะ
เออขอบคุณคุณแม่มากครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับผมพี่น้องนะครับสุดท้ายนี่นะครับก็ต้องขอฝากครับพี่น้องฝากหยัง
ะ ฝากนะคะฝากติดตามนะคะติดตาม ทางช่อง YouTube ของมารักมารุตแล้วก็ทาง Facebook ของเบนซ์มารุตแล้วก็แฟนเพจของเบนซ์มารุตแล้วก็อย่าลืมนะคะจะสุกิตราแล้วก็ฝากศิลปินทุกๆคนที่อยู่ในค่ายประถมบันเทิงศิลป์นะคะฝากติดตามด้วย
ครับอย่าลืมโก้ธวัชชัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปสนุกกันต่อกับพระเอกหนุ่มจากเมืองโหดใหญ่ลูกหลานพ่อพระรามชัย โก้ ธวัชชัย ออกพรรษาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ขอเสียงคนอกหักหน่อยเร็ว
เอาของ
ลมเหนือ
เอาของ
ออกพรรษา มองเห็นฟ้าทางอุดรไหลย้อนลงลง รู้ตนแต่หัวใจ